ไหนขอดูสตรอเบอรี่หน่อยค่ะ ไหนเลยอุ้ยน่ารักจังเลย จ้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหน่อย ชิมหรือยังลูกหนูชิมหรือยังคะ อู้สุดยอด <laughs> ดาราน้อยเออหนูไปเก็บเองเหรอคะลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
น้องบีฟค่ะ
ค่ะน้องอะไรคะ นะคะ น้องอะไรอีกเอ่ย ชื่อน้องอะไรลูก เหรอไปเก็บเองเลยเหรอลูก เก็บสดๆจากสวนน่ารักมาก
ค่ะ
เอาไหนเยี่ยมยังไงนะ เยี่ยมใหม่สิ นี่ <laughs> ดาราน้อยแหมพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ขออนุญาตนะคะนี่ น้องๆเก็บเพิ่งเก็บอ่าสตรอเบอรี่ออกมาจากสวนมาหันนะคะ จ่ายตังค์หรือยังเอ่ยลูก จ่ายตังค์แล้ว
จ่ายตังค์แล้วค่ะ
จ่ายตังค์แล้วค่ะ ขอติดไมค์นิดนึง หนูจะได้มีเสียงดัง ๆ นะลูกนะ
ค่ะ
อ่าวางไมค์ไว้ตรงนี้หน่อยแป๊บนึงเก็บไว้ตรงนี้ อ่า อ่าแนะนำตัวใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หนูชื่อน้องอะไรคะ
น้องบีฟค่ะ
ค่ะ หนูมาจากไหนลูก
มาจาก จากบ้านบีฟค่ะ
เหรอคะ หนูมาทำอะไรที่นี่คะ
ใช่ค่ะ มาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ
โอ้ยเก่งมาก หนูอายุกี่ขวบแล้วลูก
สองขวบค่ะ
สองขวบเหรอคะ อืม ไปละไปละ
อ้าวไม่รู้
<laughs> น่ารักมาก ชอบกินไหมลูก หนูชอบกินไหมคะ
ชอบกินค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เก็บเองเลยใช่ไหมลูกนี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ เก่งมากลูกนี่ ชื่อน้องอะไรคะคนนี้ นั่นไม่ลูกเป็นไม้ลูกไม้เสียงดัง อ่า พูดจะได้ยินเสียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
ลิฟ อันลิฟ
<laughs> พูดเบามากคนนี้ <laughs> นี่ไม่ลูกไม่ เวลาหนูพูดจะได้ยินเสียง
เอามาติดตรงนี้เลยค่ะ
จ้ะ เอามาติดตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ จากคนนี้จะให้คนนี้แนะนำตัวเหรอคะ
ค่ะ
เอามาติดคนนี้ด้วย อ่า ติดคนนี้ด้วย อ้าว แนะนำตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนู หนูชื่อน้อง
น้องอัญญาค่ะ
ดังๆลูกไม่ได้ยินเสียง
น้องอัญญาค่ะน้องอัญญาค่ะ
จ้ะ เหรอคะไหนพาเดินชมสวนสตรอเบอรี่หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
อ่า
ทีนี้อันนี้ก็มีตรงนี้ด้วยค่ะ
ไหนลูกแบบไหนที่เราเก็บลูก
ตรงนี้ หนูไหม
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ปี ปีก็เป็น
โอ้ยได้ดาราหน่อยพี่น้องเลยวันนี้ได้ดาราหน่อย
ค่ะ
มาพาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ จ้ะ
รีบขึ้นมาทำไมมาหาพี่
ระระวังตกนะคะลูก เยี่ยมหน่อยเอาชูนิ้วชูนิ้ว อ่าเยี่ยมกดไลค์ชื่อกดไลค์ <laughs> เก่งมากเลยพี่น้องเอ้ย ดาราหน่อยนะคะมือนี้
อ๋อค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะมันเน่าแล้วค่ะไม่ค่ะ
อะไรนะ
ไม่เอาค่ะ
อ๋อพอแล้วใช่ไหมลูก วันนี้ได้คนละหนึ่งกล่องแล้วพอแล้วใช่ไหมลูกอ๋อ
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอาแล้วเขาบอกเขาก็พอแล้วเออนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
จ๋า เก่งมากเลยลูก ไหวว่าเป็นมาตาอุบลน้ำกันบุญบ่
เฮ้ยเอาไม่ออก ไม่ไม่
พี่ บ่แม่นมาตาอุบลน้ำกันบุญบ่นี่ ทะเบียนรถมันอุบลคนอุบลอยู่บ่คะโอ้
สวัสดีค่ะ
มาแต่ทางเดียวกันกะสัน จะกลับหรือยังคะลูกนี่
จะกลับแล้วค่ะ
จะกลับแล้วเอาบ๊ายบายหน่อยถ้างั้นลูกบ๊ายบายหน่อย
ยังไม่ได้ถอดอันนี้เลย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปถอดให้ลูก อ่า อ่ะ บ๊ายบาย ค่ะจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าเก่งมากลูกขอบคุณนะคะ บายเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะเอาขอบคุณค่ะสวยๆก่อนลูกสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ จ้าอ้าวเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณที่หลายจ้าขอบคุณค่ะ จ้า น่ารักมาก <laughs> มามาบ่ท่านตอนเพิ่นอยู่ในสวนพี่น้องเลยก็เลยขออนุญาตถ่ายตอนนี้ล่ะ ได้ผู้ละกองไปแล้วพี่น้องเดินทางปลอดภัยค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย แซบแซบเด้อจ้าลูก <laughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ พี่น้องเอ๋ยเที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้เขาเหยียบตายขอให้ตายหน้าพุ่นเขาจังยองว่าหาญเขาจังเอิญว่าหาญอีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะคลิปนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ แวะมาทำธุระทางมุกดาหารก็เลยขออนุญาตเก็บคลิปมาฝากมาตอนพี่น้องไปนำตอนนี้อยู่ที่สวนสตรอเบอรี่สามใบเถานะคะมีหน่วยสดมีให้เก็บนะคะ นี่สาวน้ำยืนมาฮอดหม่องนี้เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิงด้านในสวนพี่น้อง ค่ะสิพาเขามาเบิงด้านในสวนนะคะเพิ่นก็จะมี ขายอยู่ทั้งหน้าสวนนี่ละนะคะ ขายอยู่หน้าสวนเราก็จะมีให้ชมสวน เปิดเข้าชมฟรีเพิ่นว่านะคะไปเบิงฟรีๆเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่เป็นเจ้าของสวน
ค่ะ เป็นเจ้าของสวนสตรอเบอรี่ไร่สามใบเถาไร่น้องกระต่ายค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะคุณพี่อะไรคะ
อ๋อชื่อพี่หนูนาค่ะ
อ๋อพี่หนูนาพี่หนูนาเป็นคนมุกดาหารไหมคะ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นคนที่ไหนเอ่ย
คนเชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่
อ๋อคนเหนือเจ้า <laughs> คนเหนือ
อ่า อ่าทำทำไมถึงได้อ่ามาปลูกสตรอเบอรี่ที่นี่นะคะพี่
ก็อันซ้อหาตี้มาเรื่อยๆเจ้า
ค่ะ
หาตี้แบบว่ามันมีสถานที่ท่องเที่ยวแต่มันหมอมีไผมาปลูกเตื้อ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ ค่ะ เราเรามาอยู่ที่มุกดาหารเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อ
หรือยังไงเอ่ย
อ๋อบอกค่ะเดี๋ยวอันเดี๋ยวสักกำก่อนจะปิ๊กบ้านละ
อ๋อแค่มา
อ่าจะปิ๊กเหนือละ <laughs>
มาทำ มาทำสวนมาหาที่ขายเหรอคะหรือยังไงเอ่ย
เจ้าอันน่ะ
อ๋อ
อืม
มาทุกปีไหมคะพี่หรือยังไงเอ่ย
อ่ามากุปี
มาทุกปี
อ่ามากุปีแต่บอกว่าปีนี้เปิ้นสร้างถนนก็ถ้าจะปีหน้าก็มันต้องพอแหมแหมกำ
อ๋อ
อ่าว่าถ้าเปิ้นสร้างถนนแล้วก็ถ้าจะได้มาอยู่ถ้าเปิ้นสร้างหมดแล้วก็ถ้าจะหมดได้มา
อ๋อพี่มากี่ปีแล้วคะเนี่ยที่มาทำสวน
อ่า อ๋อที่นี่ สี่ปีละ
ค่ะ
เจ้า
ค่ะก็คือโทษนะคะพี่ก็คือนำสตรอเบอรี่มาจากเชียงใหม่หรือเปล่าคะ
เจ้าอ่าหน้าร้านก็จะเป็นอ่าของเจียงใหม่แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นของในสวน
ในสวนด้วย
เจ้า
ที่ในสวนนี่คือพี่เอาเอายกต้นมาจากเชียงใหม่หรือว่าหรือว่าเพาะที่นี่คะ
อ๋อจะ อ๋อมันเป็นก้าแต่ไปเพาะที่เจียงใหม่พี่มา
อ๋อเพาะที่เชียงใหม่มา
เจ้า
แล้วก็ยกยกต้นกล้ามาที่นี่
เจ้า
ก็คือพี่ต้องเริ่มเอามาลงสวนตั้งแต่เดือนไหนคะพี่
เดือนสิงหา
เดือนสิงหา
อ่าสิงหาถึงเดือนกันยา
ค่ะ
เจ้า
ต้นต้นเขาจะอยู่จะเริ่มตั้งแต่เพาะกล้าจนถึงเขาอ่าสิ้นสุดฤดูกาลของเขานี่ประมาณกี่เดือนพี่
ก็พ่อก็ประมาณสามเดือน
เพาะกล้าเหรอคะ
อ่าประมาณสามเดือน
ค่ะค่ะ
สามเดือนสามเดือนไปถึงสี่เดือนนะ
ค่ะ
ประมาณสี่เดือนนะ
ค่ะ
เพราะพ่อแต่เมษา
ค่ะอ๋อ
พ่อเมษา
เพาะเมษา
เออพ่อเมษาแล้วก็จะได้เสียบอ่าไหลมันประมาณพฤษภา
ค่ะ
พฤษภามิถุนาเสียบกรกฎาเสียบ
ค่ะ ค่ะ
สิงหาเสียบ
ค่ะ
แล้วก็สิงหาก็ไปไปสิงหาก็จะมาอันนี้จะมาเตรียมจะมาเตรียมพื้นที่ก่อน
เตรียมพื้นที่นี่ทำยังไงคะพี่
เจ้า คือเอามาตักหญ้า
ค่ะ
ตักหญ้าแล้วก็มาใส่ถุง
ค่ะ
ใส่ถุงขาวนี่
อ๋อครั้งแรกที่เขามาเนี่ยเขายังไม่ได้อยู่ในถุงขาวใช่ไหม
อ่าเจ้าเขามาได้อยู่
เขาจะอยู่
เขาจะเขาจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อเป็นถุงก้าเล็กๆค่ะพี่
อ่าเขาจะอยู่ประมาณนี้ เจ้า จะอยู่ประมาณนี้
เราก็จะมาเปลี่ยนถุงให้เขาเป็นถุงใหญ่
อ่าแล้วก็เขาจะเตรียมถุงไว้แล้วก็เปิ้ลก็เขาก็มาเพาะเอามาปลูกเอามาปลูก
ค่ะ มาปลูกที่นี่
อ่าเจ้า
ค่ะแล้วปลูกเริ่มปลูกสิงหาใช่ไหมคะ
อ่าประมาณสิบห้ากันยา
อ๋อสิบห้ากันยา
เจ้า
แล้วถึงเดือนไหนเขาถึงจะออกลูกคะพี่
อ่าประมาณสี่สิบห้าวันถึงหกสิบวัน
อ๋อค่ะ
อ่า
หลังจากนั้นพี่ก็เริ่มขายมา
อ่าก็
เรื่อย
อ่าเขาก็จะเปิดร้านเขาปลูกเสร็จเขาก็ปลูกดอกไม้อ่าปลูกหน้าร้านเสร็จก็จะประมาณอ่าวันที่
ๆค่ะ
หกตุลาก็เปิดร้าน
ค่ะค่ะ เปิดร้าน
อ่า เปิดร้าน
ค่ะ
อ่า แล้วก็จะขายไปเรื่อยๆจ้ะ
ขายไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ
จนถึงประมาณยี่สิบกว่ามีนา
ประมาณ
อ่า
ประมาณวันที่ยี่สิบกว่ามีนา
อ่าประมาณยี่สิบกว่ามีนา
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นต้นที่เขาออกลูกให้เราเก็บแล้วนี่ พี่ก็คือทำลายทิ้งหรือยังไงคะ
อ๋อหมอทำลายมันหมอตาย
ไม่ตาย
แต่เขาเขาหมอใส่น้ำมันก็ตาย
อ๋อค่ะ
เอ่อคือเขาต้องการที่จะเก็บมันแล้ว
ค่ะค่ะ
ก็ปล่อยมันไว้สักอาทิตย์หนึ่งที่หมอใส่น้ำ
ค่ะค่ะ
อ่า แล้วก็มันก็ตาย
ค่ะ
อ่า
ก็คือทิ้งใช่ไหมคะ รอบนี้ที่ปลูกนี่ก็คือทิ้ง
อ่าใช่รอบนี้ก็คือทิ้ง
เขาไม่สามารถที่จะเวียนกลับมาเก็บลูกได้อีก
อ่าเจ้า
ก็ปีปีถัดไปถ้าพี่จะขายอีก พี่ก็ต้องทำแบบ
อ่าอ่าใช่ อ่าแม่นแม่น
ทำแบบนี้เหมือนเดิมอืม
อ่าก็เพาะใหม่แหม
เพาะใหม่
อืม
พื้นที่ตรงนี้แสดงว่าพี่มาเช่าเขาใช่ไหมคะ
เอามาเช่า
อ๋อค่ะ
อืม
จะเป็นแบบนี้พี่น้องค่ะพอดีสาวน้ำยืนผ่านมาเห็นเป็นร้านสามใบเถาอ่าแต่คุณพี่เพิ่นเป็นคนอ่าเชียงใหม่นะคะพี่น้องเป็นคนเชียงใหม่แล้วก็ลงทุนหาทำเลในในต่างจังหวัดค่ะทำไมพี่เลือกที่มุกดาหารคะพี่
อืม เจ้า เพราะมันบ่มีไผมาปลูกเตี้ยมันไกลเปิ้นบ่มา
อ๋อ
อ่าสมมุติเปิ้นจะไปแถวอ่าอันหยังก็วังน้ำเขียวเขาให่ญ่
ใชๆ ใช่ๆ
อ่านะแล้วก็บ้านดุง
อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วก็เลยเชียงคาน
อ๋อค่ะ
เชียงคานเขาค้อแถวนั้นนะ
นั่นคือคนที่เขาไปปลูกบางส่วนก็ไม่ใช่คนพื้นที่ตรงนั้นใช่ไหมพี่
อ๋อหมอแม่น
ก็คือคนมาจากเชียงใหม่เหมือนเราอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า เจ้าเจ้าเป็นคนเหนือหมดเลย
อ๋อ เราก็รู้เดะนี่พี่น้อง
เออ
คือก็มาเช่าพื้นที่เขาแบบนี้
เจ้า
ตกลงหาทำเลได้ก็ขอเช่าพื้นที่
เจ้า
ก็ขอลงมือปลูกปลูกแบบนี้
อ่าเจ้า
แสดงว่าระบบน้ำระบบอะไรล่ะคะพี่เราก็ต้องมาติดตั้งอะไรทำเองหมดเหรอคะ
เจ้า
โอ้ลงทุน
เจ้า
ลงทุนเยอะเหมือนกัน
เจ้า
พี่โทษนะคะเราขายทีนี้อ่ากล่องหนึ่งเนี่ยเท่าไรคะเนี่ย
กล่องสองร้อย
กล่องละสองร้อยบาทพี่น้องคะ
อ่าสี่ขีด
สี่ขีด
สี่ขีดกับห้ามิล
โอ้เกือบเกือบครึ่งกิโล
อ่า อ่าเพราะปกติจะขายสี่ขีดสองร้อย
ค่ะ
แต่พอดีช่วงนี้อ่าของที่เจียงใหม่มันถูกเขาก็เขาก็เพิ่มแหมห้ามิลเป็นสี่ขีดกับห้ามิล
ค่ะ ค่ะ
อ่าให้ลูกค้าไป
อ๋อถ้าถ้าสตรอเบอรี่ถูก
อ่า อ่าเขาก็ขายได้ถูก
ช่วงนี้ เราก็ขายถูกขให้ให้ลูกค้าเยอะ
อ่า เจ้า
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วกล่องเล็กล่ะคะพี่
อ่ากล่องเล็กก็สามขีดปกติจะขายอ่าร้อยห้าสิบแต่เขาก็ลดมาเหลือร้อยเซา
อ๋อจ้ะนี่ร้อยยี่สิบบาทอ๋อปกติจะเป็นร้อยสามสิบ
อ่า อ่ะร้อยห้าสิบเพราะขีดละห้าสิบบาทจะสามขีดสามขีดกับร้อยห้าสิบอ่าแต่เขาก็ลดลงไป
ร้อยห้าสิบอ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะพี่ ค่ะพี่
อ่า
นี่คือสตรอเบอรี่สดนะคะสดๆทั้งจากในสวนและบางส่วนจากเชียงใหม่
เจ้า
ค่ะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นๆอย่างเช่นตัวนี้คืออะไรคะพี่
อันนี้คือใช่อิ่ม
แช่อิ่ม
อ่า
สตรอเบอรี่แช่อิ่มนะคะกล่องเท่าไหร่คะพี่
อ่าร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะคะนี่ล่ะคะ
เจ้า อันนี้เป็นแยมก็ร้อยหนึ่ง
ยำ ยำสตรอเบอรี่อ๋อหนึ่งร้อยมีอะไรอีกพี่นะ
เจ้า เจ้า อันนี้เป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวทางเหนือ อ่าแต่พอดีพอดีมีลูกค้าเปิ้นสั่งไว้เปิ้นมาเอาก็เลยเอามาขายมาได้อ่า
อ๋อ น้ำพริกน้ำเงี้ยว
เจ้า
ขนมจีนน้ำเงี้ยวน่ะใช่ไหม เอาไปทำขนมจีน
เจ้า อ่าทำขนมจีนหรือว่าไปทำน้ำพริกอ่องก็ได้ เจ้า
อ๋อ ค่ะ แล้วพี่ก็มี
อ่า อ่ามีบัวหิมะพอดีเปิ้ลก็ถามลูกค้าก็ถามหาเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยเอามาขายอันน่ะ <laughs>
อ๋อมีบัวหิมะ
เออ เจ้า
ส่วนผลิตภัณฑ์จากสตรอเบอรี่ก็จะมีเป็นน้ำผลไม้
อ่าเจ้า เจ้า
อ่า ใช่ไหมคะ
เจ้า
น้ำผลไม้พร้อมดื่มนะคะ ก็จะมีแบบนี้ ขายยังไงคะพี่นี่
อ่าแพ็คละสองร้อยสามขวดร้อยขวดละสามห้าบาท
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นน้ำผลไม้
ค่ะ
น้ำสตรอเบอรี่นะคะ มีน้ำเสาวรส น้ำมัลเบอรี่เหรอคะพี่
ค่ะ
อ๋อ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมที่พี่เพิ่นเอามาจำหน่ายในร้านนำ
เจ้า
เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปชมในสวนนะคะ พี่น้องหลังจากคุยกับพี่พี่หนูนาเนาะ
เจ้า
ค่ะ ที่เพิ่นมาเฮ็ดสวนอยู่นี่นะคะ ขออนุญาตชมสวนนะคะพี่จ้ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวอาชื่อ
ขายดีค่ะพี่ค่ะ ชื่อช่อง ชื่อช่องอ่าอีสานออนซอนหรือว่าพี่พิมพ์ชื่อสาวน้ำยืนก็ได้
อ่า อ๋อสาว
อ่า อีสานออนซอน
สาวอีสาน
อ่า สาวน้ำยืนจ้ะ
ออนซอน ออนซอน
จ้ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหนูเอาคลิปลงพิมพ์หาสาวน้ำยืนก็ได้ อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวก็เจอ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหนูขอชมในสวนนะคะ
ชอบค่ะชอบดูชอบดู
จ้าจ้าพี่ขอบคุณมากค่ะจ้าพี่น้องค่ะตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่หน้าสวนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งพี่เพิ่นเริ่มขายมาตั้งแต่อ่าประมาณตุลาเด้เนาะที่พี่เพิ่นว่าเบิ่งหันเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงท้ายๆฤดูกาลนะคะ แต่ว่าก็ยังพอมีให้เฮาได้ชมความงามอยู่ นี่นะคะนี่ถ้าเฮาเบิ่งยังมีแบบงามๆอยู่พี่น้องหน่วยใหญ่ๆนี่ค่ะ คือขนาดท้ายฤดูกาลที่สาวน้ำยืนมาเห็นเนี่ยนะคะ เป็นช่วง เป็นช่วงท้ายๆฤดูกาลแล้ว แต่ว่าก็ยังมีหน่วยใหญ่สตรอเบอรี่ลูกสวยๆให้ได้เบิ่งอยู่ ยังบ่ทันสุกก็มีพี่น้อง ยังบ่ทันสุกก็มีงามๆเด้นี่ ยินดีต้อนรับค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ เบิ่ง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 นี่นะคะ เพิ่นจะปลูกแบบนี้ได้พี่น้อง เพิ่นจะมีถุงมีถุงนี่เพิ่นมีกล้ามาก่อนเพิ่นเว้าให้ฟังนะคะ เพิ่นจะเอามาใส่ถุงใหญ่แบบนี้ ระบบน้ำเพิ่นจะให้เป็นระบบน้ำหยดนะคะนี่ ห่างกันอยู่ประมาณเมตรหนึ่งระยะห่างแถวนะคะ ส่วนต้นนี่ก็จะประมาณจักสามสิบเส้นได้พี่น้อง แต่ละแต่ละถุงก็ซ้ำเป็นถุงเลี่ยงไปเลี่ยงไปนี่แหละนะคะ มาเบิ่งนี่เบิ่งละนี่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 สตรอเบอรี่จ้ะว่านี่บ่ทันสุกปานใดพี่น้องค่ะ แต่เขาก็ยังมีให้เฮาได้เห็นอยู่นะคะ สวนสตรอเบอรี่ เจ้าของสวนมาจากเชียงใหม่ เอามาแบบให้เฮาเลือกเก็บในสวนก็ได้ หรือจะซื้ออยู่หน้าสวนก็ได้ ซูมหน่อยค่ะ ซูมหน่อยค่ะ <laughs> หน่วยน้อยยังอีกหลายเลย เพิ่นจะขายไปฮอดประมาณเดือนมีนานะคะ ประมาณวันที่ยี่สิบมีนา พูด เขาบ่ทันสุกค่ะ <laughs> เขาบ่ทันสุก ย่างมาได้ครึ่งสวนก็เมื่อยพี่น้อง <laughs> ฮ้อนแดด ดีอยู่ เพิ่นเฮ็ดให้ได้นั่งเซาเมื่อยนำนะคะ โอ้ย ย่างแค่ครึ่งสวนก็ได้นั่งพัก <laughs> จะเป็นคักหลาย เห็นคนแวะซื้อตลอดนะพี่น้อง ขายดีดีค่ะ เพิ่น อ่า ตั้งแต่มาจอดรถนี่ ขาย ขายตลอด ขายดีแฮงลูกค้าแวะตลอดเลยพี่น้องค่ะ ทำเลดี มิน่าล่ะเพิ่นขายมาหลายปีนะคะหม้องนี้ เพราะว่าทำเลดี หม้องสวนเพิ่นนะคะพี่น้องจะอยู่ที่เส้นรอบเมืองค่ะ อยู่ตีนเขา ตีนเขามโนรมนะคะ จังหวัดมุกดาหารค่ะ สบายดีมุกดาหารด้านล่าง เพิ่นเขียนไว้ท้ายแปลงท้ายสวนนะคะ เป็นสวนสตรอเบอรี่สามใบเถา เพิ่นจะมีขายไปจนกว่าจะฮอดประมาณวันที่ยี่สิบ ประมาณยี่สิบกว่าๆของมีนาคม ยังมาชม ยังแวะชิมสตรอเบอรี่แซ่บๆได้พี่น้องคะ นั่งแล้วบ่อยากลุกเด้บัดตานี้ถ้านั่งอยู่หม้องนี้ <laughs> ถ้าลุกฮ้อนเนาะ นั่งก็คือจังเย็นดีอยู่พี่น้อง ลมอยู่ค่ะ ลมอยู่แต่ว่าอากาศ อากาศ อากาศมีลม แต่ว่าฮ้อนยามกลางเว็น มาเด้อ มาเด้อ มาทางนี้ สตรอเบอรี่นะคะ นี่ หน่วยใหญ่ งามๆเลยค่ะนี่ อ่ะ โอ้ หน่วยนี่หน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง รอดสายตาผู้มาเก็บบ่หรือจังใด <laughs> โอ้ หน่วยใหญ่นะ โอ้ มีมุมเช็คอินสวยๆ นี่เขาเอิ้นมาเที่ยวในยุคโควิดพี่น้อง <laughs> จะเป็นคักหลายนะ มีจุดไว้ให้เช็คอินด้วยนะ เยี่ยม โอเคผู้เด้อ มามุกดาหารมาเห็นสวนสตรอเบอรี่กันเลย เก็บมาฝากมาตอนพี่น้องไปนำ เพิ่นต้องแต่งสวน เพิ่นต้องเฮ็ดแบบนี้นะคะ บ่แม่นคนมุกดาหารเด้ ผู้เพิ่นมาเฮ็ดนี่พี่น้อง มาจากเชียงใหม่เจ้า <laughs> นะคะ เอามาปลูกเอามาเฮ็ดเพื่อขายจำหน่ายอยู่ข้างทาง ระบบน้ำทุกอย่างติดตั้งเองลงทุนหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง เก็บมาฝากมาตอนเก็บคลิปมาฝากกันนะคะ บรรยากาศยามมื้อคืนหนาวหนาวกลางเว็นก็ฮ้อนฮ้อนค่ะ <laughs> ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพพี่น้องค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะบ่ว่าจะไปไสมาไสบ่ว่าจะเฮ็ดหยังดูแลเบิ่งแยงสุขภาพอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย แค่พาชมสวนสตรอเบอรี่นะคะ มามุกดาหารมาพ้ออ่าไร่สตรอเบอรี่สามใบเถานะคะ เก็บมาฝากกัน พอมีแนวฝากตอนพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปหาถ่ายคลิปอ่าอื่นๆมาฝากอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
สแกนหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ซื้อสตรอเบอรี่อ้าวพี่น้องคะนี่อุดหนุนเพิ่นอืมอืมแซ่บค่ะ